สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้ก็เลิกงามยามดีค่ะพี่น้อง มาแล้วค่ะ คันที่สอง นะคะ รถกระบะที่เอามาทำดัมนะคะนาวร่านิสสัน ตอนเดียวนะคะ คนละสีของพ่อ ของพ่อเป็นสีขาวของพ่อเป็นสีออก ดำๆเทาๆอันนี้ก็เป็นของลุงนะคะ อีกหนึ่งเจ้านะคะ ที่มาทำกระบะดำกับช่างนกนะคะ ก็ตอนนี้ถอดตัวกระบะออกนะคะ คือถอดแล้วนะคะ ตัวแม่มันอยู่โน่น ช่างนกก็จะเอาลงเก็บไว้ก่อนนะคะ คือช่วยกันตอนเช้านะคะก็ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะหรอกก็ช่วยๆนิดๆหน่อยๆนะคะ จะจับเอาลง นิสสันนะคะนาวร่าเราก็มีประสบการณ์ ทำดัมมาจากรถพ่อนะคะ มันโยกได้อะ โยกได้ไหม ฮึบ อึบอึบ ไม่โยกแล้ว เดี๋ยวพาไปดู ตัวแม่นะคะที่ ยังไม่ได้ดัดแปลงนะคะ ตัว รถ นะคะ อันนี้ก็จะเสริมเป็น ข้างหลังนะคะ ไว้ลากเทรลเลอร์เนาะ แกก็เสริมมานะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องถอดออก นะคะ ถอดหรือใส่ไว้ เหมือนเดิม มันก็ยังมียางอะไรอยู่นะคะ ยังไม่ได้ใส่เลยตัวยางอะไรเนี่ย คือดินอะทุกคนดินแบบเยอะ ดูดิ ดินเยอะมากนะคะ ก็อย่างแรกที่ต้องถอดนะคะ ก็คือถังน้ำมันนะคะ ถังน้ำมันที่เราต้องถอดเนาะ เพื่อที่จะดัดแปลง ทำเป็นคานนะคะ ใส่ กระบอกดัม เอาไว้ยกนะคะทุกคน ประสบการณ์คันแรกนาวาร่าก็เป็นรถของพ่อนะคะ รถขนควายนะคะ ก็ช่างนกก็มีพื้นฐานมาอยู่แล้วนะคะ นาวาร่านะคะ ไป เอาจอดไว้นี่บ่รถหรือยังไง ตัวรถ ส่วนเจ้ารถคันนี้นะคะ ก็ จะมาพ่นสีวันนี้นะคะ เมื่อวานที่พ่นสีที่โบถ่ายไปคือพ่นกระบะข้างในนะคะ ที่ ตัวกระบะของที่เขาทำมานะคะ ก็มันมีสนิมข้างในนะคะ นี่เราก็พ่นไว้นะคะ อันนี้ไม่เห็นเชื่อมปิด น่าจะปิดไว้นะ เจอข้าวจะได้ไม่เข้ารูมัน หรือว่าเชื่อมยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จหรือเปล่ากระบะนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันยัง เหมือนจะบาดมือเลยนะคะ จุดตรงนี้เราน่าจะเชื่อมปิดนะคะ เชื่อมปิดไว้นะคะทุกคน มีที่ กันบัง ตัวปั๊มนะคะ ยก มีอันนี้ข้างหลังด้วย ก็น่าจะพ่นสีวันนี้นะคะ เห็นช่างบอกว่าจะพ่นสีวันนี้นะคะทุกคน ไปถอดอะไร ไปถอดยางอะไรนะคะออก อันนี้มีตัวอัจจรบีนะคะ อันนี้เวลาดำก็เหมือนรถดำนั่นแหละค่ะทุกคน พอเวลาเราลงปุ๊บปากนกแก้วมันก็จะงับปั๊บ ไปแล้วค่ะ สาวนุ่นไปใส่ฟางวัวฟางควายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตามไปนะคะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็น ที่ใส่น้ำมันนะคะ บังไว้นะคะ เวลาเขาไปเติมน้ำมันนะคะพี่น้อง ก็จะได้เปิดตรงนี้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีที่ปิดหรือเปล่า นะคะ น่าจะไม่มีนะคะ เพราะว่าช่างนกเชื่อม ไอตัวค้ำเนี่ย เชื่อมใส่ตรงนี้แล้วนะ ไม่ให้มันโยกนะ ได้ยินเสียงนกว่า ประมาณสิ้นเดือนนะคะ สิ้นเดือนกันยาก็จะมีรถ10 ล้อขนควายนะคะ เข้ามาทำ กับ ช่างนกนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะ ทำ ทันไหม แต่ช่างนกบอกว่าถ้ารับแล้วก็ต้องทำให้ทันนะคะ ต้องทำให้ทันนะคะทุกคน ส่วนคันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ น่าจะติด อะไรพวกแต่งของที่โบ ถ่ายให้ดูเมื่อวานนะคะ ต้องจำหน่ายรถออกก่อนนะคะ ถึงจำหน่ายรถคันนี้ออกก่อนนะคะ ถึงจะได้คัน10 ล้อมานะ ช่าง ทำการล้างนะ ล้างดินล้างอะไรออกให้นะคะหนู ไม่ใช่ไม่ล้างนะคะ ล้างนะคะ พี่น้องคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่องสาวโบสายลุย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวโบขอตัวไปใส่ฟางวัวฟางควายก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะทุกคน สบายดีสวัสดีค่ะ